ค่อนข้างจะ100%เพราะว่าเป็นคนชัดเจนกับความรู้สึกตัวเอง
เบสคำสิงห์ประกาศชัดเป็นคนอดทนและชัดเจนกับความสัมพันธ์ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้แต่งตัวสุดสวยเท่ไปให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวที่ทุกคนไม่รู้ของสาวเบส โดยสาวเบสได้บอกถึงการเป็นหัวหน้าครอบครัวในมุมมองของสาวเบสต้องบอกว่ามีความอดทนเสียสละชีวิตส่วนตัว เพราะว่าต้องให้เวลาและหาเงินมาดูแลจุนเจือครอบครัวนั่นเอง และนอกจากนี้สาวเบสเองต้องบอกว่าเป็นคนที่ดูโตเกินวัยมากพอสมควร เพราะได้บอกอีกว่าต้องมีความรับผิดชอบมากๆ และทุกๆการตัดสินใจของสาวเบสต้องตัดสินใจจากตัวเอง 100% ยิ่งทำให้บทนี้หนักมากขึ้นจริงๆ และนอกจากนี้ก็ทำเอาแฟนคลับถึงกับอึ้งที่สาวเบสบอกว่าเป็นคนชัดเจนกับความรู้สึกมากๆ คิดถึงตอนที่สาวเบสบอกว่าเป็นเพื่อนกับหนุ่มซิมตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนอยู่ แสดงว่าถ้าสาวเบสบอกว่าไม่ก็คือไม่จริงๆ แต่ถ้ามีความน่ารักเหมือนหนุ่มแพทริกได้เข้ามาตามจีบสาวเบสแบบเต็มตัวแบบนี้ สาวเบสก็จะพูดทุกครั้งว่าจีบปะเนี่ย ซึ่งแน่นอนค่ะว่าผู้หญิงเซนส์แรงอยู่แล้ว ฉะนั้นสาวเบสก็ถามตรงๆ ซึ่งแน่นอนว่าหนุ่มแพทริกก็พูดชัดเจนเช่นเดียวกันว่ากำลังจีบสาวเบสและชื่นชอบสาวเบสมาเป็นเวลานาน เพราะนอกจากความสวยของสาวเบสแล้วนั้น ก็ต้องพูดถึงความเก่งของสาวเบสที่ทำเอาแฟนคลับถึงกับตกหลุมรักสาวเบสเสมอ ฉะนั้นก็ไม่แปลกเลยที่หนุ่มแพทริกจะตกหลุมรักสาวเบสได้อย่างง่ายดายและชื่นชอบมาอย่างยาวนานจนถึงขั้นให้หนุ่มซิมคิวเทโอปป้ามาเป็นพ่อสื่อให้นั่นเอง ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ ซิมคิวเทโอปป้า และแพทริกบาวริส ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ